สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้นะครับมีหูฟังบลูทูธตัวนี้มาแนะนำกันนะครับ เป็นหูฟังบลูทูธจากแบรนด์นี้นะครับ Joyroom นะครับ รุ่น JR-TL10 นะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะฮะ รหัส TL จะเป็นหูฟังในหมวดราคาประหยัดของทาง Joyroom เขานะครับ ก็ตัวนี้ TL10 นะครับ ก็ออกแบบมาเป็นหูฟัง In-Ear นะครับ ขนาดเล็กจิ๋วเลยนะครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆที่กล่องกันก่อนนะครับ ก็ตัวเคสนะครับ ตัวเคสที่เอาไว้ชาร์จหูฟังนะ มีความจุแบตเตอรี่ 250 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ชิปเซ็ตบลูทูธเวอร์ชัน5.1 นะครับ แล้วก็ใช้งานต่อเนื่องฟังเพลงนะครับ ประมาณ 5 ชั่วโมงที่ความดังครึ่งเดียวนะ อย่าลืมนะครับ ตามการทดสอบเขาก็ถ้าเราเปิดดังมันก็จะ drop ลงมาหน่อยนะฮะ ก็ใช้งานได้ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะ เฉลี่ยเฉลี่ยไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปขนนกนะครับ บอกว่าตัวหูฟังเนี่ยน้ำหนักมันเบานะครับ เป็น in ear ergonomic design นะครับ น้ำหนักต่อข้างเพียงแค่ 4 กรัมนะครับ เป็นหูฟังขนาดเล็กแล้วก็เบานะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรต่างๆ คราวนี้ครับ สินค้าก็มาจากบริษัท Joyroom ถูกต้องทั่วไปเลยนะครับ ก็มาดูพารามิเตอร์ตรงสเปคเขาก่อนนะครับ ก็ชื่อรุ่นนะครับ JR-TL10 นะฮะ แล้วก็นี่นะครับ เป็นแบบ in ear นะครับ Bluetooth 5.1 นะครับ ก็ audio decoding ตัวนี้จะได้แค่ SBC นะครับ จะไม่มีพวก AAC หรือว่า aptX อะไรไม่มีนะฮะ แล้วก็ความไวลำโพงอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันเอานะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรมาก เรามาดูส่วนสำคัญกัน ก็ตรงนี้ละกันแบตเตอรี่ในตัวหูฟัง 30 มิลลิแอมต่อข้างนะครับ แล้วก็ที่ตลับเนี่ย 250 มิลลิแอมนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็นี่นะฮะ อันนี้ทีหนึ่ง codec ต่างๆนะครับ ที่เขารองรับ HSP HFP A2DP AV RCP นี่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ 80% volume อ๋อ นี่เขาทดสอบที่ 80%นะครับ ที่ความดังนะฮะ แล้วก็คุยโทรศัพท์ได้ 4 ชั่วโมงนะครับ Standby time 24 ชั่วโมง อะไรประมาณนี้นะครับซ็อกเก็ตชาร์จตลับเป็นแบบ Type C นะครับ กล่องก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ เป็นกล่องสอดนะ พอดีผมดึงไส้มันออกไปแล้ว ก็ขนาดกล่องไม่ใหญ่มากนะครับ กล่องเท่าๆกับประมาณ AirPods Pro นะทีนี้ก็มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก็มาตรฐานนะครับ เขามีสายชาร์จ Type C แบบสั้นๆ ให้เส้นหนึ่งนะฮะ คู่มือ 1 อันนะครับ เป็น 2 ภาษานะครับ มีภาษาจีนแล้วก็อีกด้านจะเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวจุกหูฟังก็ให้มาอีก 2 ไซส์มาตรฐานนะครับ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์กลางจะติดอยู่ที่หูฟังเลยนะครับ นี่ตัวตลับเป็นแบบนี้น่ารักมากเลยฮะ นี่นะครับ ขนาดตัวหูฟังตลับจะเป็นแบบนี้นะครับ เล็กๆนะครับ ประมาณ ไซส์ประมาณ Redmi Air Dot นะ เท่าที่ผมดูไซส์ประมาณนี้นะครับ ประมาณ Redmi Air Dot แต่ว่าก็ต้องบอกว่าดีไซน์เขาก็สวยกว่าแหละเขามีตรงนี้เป็นตาใหม่ตาหนึ่งนะครับ เป็นแบบ ตัววัสดุที่ใช้ทำตลับเนี่ยก็เป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาก็ทำเป็นชิ้นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นดำเงาๆอีกชิ้นหนึ่งก็ทำมาให้เป็นรอยนิ้วเล่นๆนะฮะ จะได้รู้แต่มันก็ดูสวยดีนะครับ เหมือนหัวหุ่นยนต์ นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นไฟสถานะนะครับ บอกการชาร์จหูฟังแล้วก็ชาร์จตลับด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นซ็อกเก็ตแบบ Type C ใช้เสียบชาร์จตัวตลับไม่มีปุ่มอะไรใดๆนะครับ ด้านหลังก็เป็นสเปคแล้วก็ชื่อรุ่นต่างๆของตัวหูฟังนะครับ แบบนี้ ทีนี้ก็เปิดมาดูกันด้านในนี่นะครับ เป็นสีแบบนี้เขาจะทำมาเป็น two-tone นะฮะ ก็คือตลับด้านนอกเป็นสีดำเปิดมาด้านในเป็นสีเทา อย่างนี้นะครับ ตัวหูฟังเป็นสีดำเงาๆทั้งตัวเดี๋ยวดึงออกมาให้ดู ตรงนี้เป็นไฟแสดงสถานะของตัวตลับนะครับ มี 1 มี 3 จุดนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ contact ที่ชาร์จหูฟัง หูฟังข้างซ้ายข้างขวาก็เหมือนปกตินะครับ จะใส่สลับกันไม่ได้นะครับ มันชาร์จไม่ได้นะฮะ แบบนี้ ตัวนี้ไม่ได้แจ้งสเปคกันน้ำมานะครับ คิดว่าน่าจะกันได้หน่อยๆนะครับ แต่อาจจะออกกำลังกายเลยอาจจะไม่เหมาะนะฮะ ไม่ได้แจ้งมานะครับ เป็นตัวรุ่นประหยัดของเขานะครับ แบบนี้ นี่ตัวหูฟังก็เหมือนกันนะครับ เขาทำมาเป็น สองชั้นนะครับ โดยที่ด้านนอกเนี่ย ตรง faceplate นะครับ จะเป็นสีดำเงาๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีไฟสถานะอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการสั่งงานตัวหูฟังตรงนี้ก็เป็นแบบ touch control นะครับ คือแตะตรงส่วนที่เนี่ยเขาบากเป็นร่องไว้เนี่ยฮะ แตะตรงนี้นะครับ เป็นการสั่งงานหูฟัง นะครับ แล้วก็ตัวหูฟังด้านที่สัมผัสกับใบหูเราก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ นะครับ จะมีแค่ด้านที่หันออกมาข้างนอกเป็นเงาๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ contact charge นะครับ จุกยางอยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวดึงออกมาให้ดู stem เป็นยังไง stem เป็นแบบสั้นๆนะครับ แล้วก็มีตะแกรงกันขี้หูอยู่ที่หูฟังเป็นแบบถี่เลยทีเดียวนะครับ น่าจะใช้กรองเสียงไม่ให้มันจัดเกินไปด้วยนะครับ แบบนี้ เพราะว่า เท่าที่ดูนะฮะ ก็ รูหูฟังตรงแกน stem ที่จะให้เสียงออกมาที่หูเรานะครับ มันค่อนข้างใหญ่นะ เห็นไหมเขาก็เลยต้องทำตะแกรงไว้ถี่ประมาณหนึ่งให้มันกรองเสียงหน่อยไม่งั้นเสียงมันจะจัดมากนะ ประมาณนี้นะครับ สองข้างเหมือนกันนะ แค่เป็นแบบดีไซน์ซ้ายกับขวานะครับ เวลาชาร์จนะครับ ก็ใส่เข้าไปในตลับแบบนี้นะครับ ดีไซน์ก็คร่าวๆไม่มีอะไร น้ำหนักเบามากนะครับ ข้างละ4 กรัมนะครับ ใส่ไปไม่รู้สึกอะไรไม่อึดอัดเลย นะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ เวลาชาร์จก็ใส่ตลับนะครับ แล้วก็ปิดฝามันจะทำการชาร์จโดยที่เดี๋ยวมันก็จะแจ้งสถานะอยู่ตรงนี้แหละ นะครับ แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ บอกให้เรารู้ว่าชาร์จหูฟังอยู่ เพราะว่า ตัวหูฟัง JR-TL10 เนี่ยข้อดีของมันอีกอย่างก็คือมันเป็นหูฟังราคาประหยัดนะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อกับมือถือเราได้เพียงแค่เปิดฝานะครับ โดยที่เราทำการเปิดฝาเนี่ยมันจะทำการ เชื่อมต่อกับมือถือเราอัตโนมัติเลยนะครับ ในกรณีที่ตัวหูฟังเคยเชื่อมต่อกับมือถือเราไว้แล้ว แต่ถ้ายังไม่เชื่อมก็คือเปิดปุ๊บเราสามารถกดเชื่อมต่อที่มือถือได้เลย โดยที่ไม่ต้องหยิบหูฟังออกมานะครับ เดี๋ยวก็ทำให้ดูตอนขั้นตอนวิธีใช้เนาะ ประมาณนี้นะฮะ สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็ดีไซน์ต่างๆนะครับ ทีนี้ก็ เช่นเคยนะฮะเราจะมาถึงส่วนวิธีการใช้งานกันนะครับ ก็ ขั้นตอนนี้ก็เหมือนที่ผมพูดไว้ในทุกคลิปนะ ก็จะ เป็นขั้นตอนนะครับ สอนวิธีใช้งานตั้งแต่ต้นเลย นะครับสำหรับท่านที่ใช้เป็นอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรสามารถข้ามไปได้เลยนะ ตรงนี้จะเป็นวิธีใช้สำหรับท่านที่ไม่เคยใช้หูฟังแบบ TWS หรือหูฟังอะไรมาก่อนเลยนะครับ ก็ จะบอกแต่ต้นเลยว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็อันดับแรกนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ตอนเราซื้อมาแล้วแกะกล่องออกมาครั้งแรกนะครับ เขาจะมีสติกเกอร์ฟ้าๆแบบนี้ผมเพิ่งแกะออกมานะฮะนี่นะครับ ฟ้าๆอย่างเงี้ยมันเป็น insulator นะครับเพื่อกันหูฟังมันถูกชาร์จมาในตลับนะครับเขาจะเอาไอ้ฟ้าๆนี่นะครับ แปะทับอยู่ตรงช่องชาร์จนี้ซึ่งอันนี้มันสีฟ้าแล้วมันติดอยู่บนสีดำมันเล็กนะครับ บางท่านอาจจะมองไม่เห็นนะ ก็ แกะออกก่อนนะครับ มันจะติดมาตรงไอ้ตรงที่ใช้ชาร์จทองๆเนี่ยนะครับ จะติดทับไว้ นะครับ ก็อันดับแรกซื้อมานะครับ ให้เราแกะไอ้สติกเกอร์สีฟ้านี่ออกก่อนทั้งช่องซ้ายและช่องขวาเลยนะครับ หลังจากที่แกะเสร็จเนี่ยมันจะได้หน้าตาแบบนี้ ก็คือเราจะเห็นว่าไม่มีอะไรมาบัง contact ชาร์จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการเอาหูฟังเนี่ยใส่กลับเข้าไปในตลับนะครับ แบบนี้นะครับพอเราใส่กลับเข้าไปนะฮะ แล้วเราก็ปิดแล้วก็นำเอาตลับอันเนี้ยไปเสียบชาร์จแบตก่อนนะครับสัก 15 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ 10-15 นาทีเพื่อ เป็นการกระตุ้นแบตนะครับในตลับและตัวหูฟังรวมถึงเป็นการเช็คด้วยนะครับ ว่าสินค้าตลับอะไรมันชาร์จได้ปกติไหมนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเชื่อมต่อนะครับ ก็ให้ทำเป็นมาตรฐานไปเลยว่าเราจะเช็คกันแบบนี้ก่อนนะครับ คือมาถึงเราแกะ insulator ออกนะครับ แล้วก็เอาหูฟังใส่กลับไปชาร์จสัก 10-15 นาที แล้วค่อยเอามาใช้นะครับ ประมาณนี้หลังจากที่ เราทำการชาร์จแบตนะครับ แล้วก็เอาหูฟังใส่เข้าไปเพื่อชาร์จหูฟังกระตุ้นแบตเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือง่ายๆแค่นี้เลย นะครับ ให้เรานำโทรศัพท์มือถือมานะ แล้วก็เปิดเมนูบลูทูธขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ แค่เราเปิดฝาตัวนี้ไม่ต้องหยิบหูฟังออกมานะครับ แค่เราเปิดฝาทิ้งไว้นะครับ มันจะมีชื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ JR-TL10 เราก็กดเชื่อมต่อเลย เท่านี้เองเรียบร้อยแล้วเร็วมาก นะครับ ตอนนี้แค่เราหยิบหูฟังออกมา หูฟังก็จะพร้อมใช้งานแล้ว นะครับสำหรับ JR-TL10 ทีนี้ เวลาเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ สมมุติผมหยิบออกมาใช้ผมใช้เสร็จนะครับ ผมเก็บนะครับ แล้วก็ปิดฝา ตัวหูฟังก็จะถูกตัดการเชื่อมต่อกับมือถือเราเองโดยอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวพอมัน recheck เสร็จเดี๋ยวมันก็จะตัดไป นะครับ อาจจะใส่ไม่ลงร่องเนาะ ลองดูอีกทีนะฮะ นะครับเดี๋ยวพอมันทำการชาร์จแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะตัดการเชื่อมต่อไปเอง นะครับทำแบบนี้ เวลาเราใช้งานแล้วก็เวลาเราจะใช้ครั้งต่อไปนะครับแค่เราเปิดฝาออกมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็หยิบออกมา ตัวหูฟังก็จะเชื่อมต่อกับมือถือเราเองอัตโนมัตินะครับไอ้ขั้นตอน pairing เนี่ยทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียว นะครับ ทีนี้เราก็มาดูฟังก์ชันกัน นะครับเดี๋ยว ฟังก์ชันขอผมเปิดดูตรงนี้เลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาด มาดูกันไปพร้อมกันเลย นะฮะ ก็ ตรงนี้นะครับเป็นส่วนของฟังก์ชันนะครับหูฟังเนี่ย เรามาดูฟังก์ชันสั่งงานเลยนะครับ ฟังก์ชันสั่งงานนะครับก็ที่หูฟังนะฮะมีหูซ้ายหูขวานะ ก็ถ้าเราจะเล่นเพลงหรือหยุดเพลงอันนี้เป็นส่วนของ audio function นะครับก็เล่นเพลงหรือหยุดเพลงนะครับให้แตะ1ครั้งนะครับ ที่ข้างใดก็ได้นะครับซ้ายหรือขวาก็ได้ก็ถ้าเพลงมันหยุดอยู่เราแตะ1ครั้งนะครับมันจะเล่น ถ้ามันเล่นอยู่แตะ1ครั้งมันก็จะหยุดนะครับที่ข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้นะครับทีนี้ก็ การย้อนเพลงกลับนะครับก็แตะที่ข้างซ้าย2ครั้งนะครับจะเป็นการย้อนไปเพลงก่อนหน้า1เพลงนะครับแล้วก็ถ้าเราแตะที่ข้างขวา2ครั้งนะครับเพลงก็จะเลื่อนไปข้างหน้า1เพลงนะครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนการวางสายนะครับรับสายวางสายนะส่วนการคุยโทรศัพท์นะครับ การใช้คุยโทรศัพท์เนี่ย ก็ สายเข้านะครับแตะ1ครั้งที่ข้างซ้ายข้างขวาก็ได้นะครับจะเป็นการรับสายนะครับแล้วก็เราคุยสายอยู่ถ้าเราตั้งใจแตะที่ข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้อีกครั้งก็ จะเป็นการวางสายนะครับส่วนกับการปฏิเสธสายเนี่ยก็คือให้แตะค้างไว้ซ้ายหรือขวาก็ได้คือตัวนี้ ฟังก์ชันมันจะแบบ ส่วนมากแล้วจะใช้ได้ทั้งสองข้างเลยนะครับคือรับสายวางสายนะครับแล้วก็เล่นหยุดเพลงเนี่ยใช้ การแตะที่หูซ้ายหรือหูขวาก็ได้จะมีแค่เลื่อนเพลงนะครับที่ ต้องใช้หูซ้ายหรือหูขวาแยกกันนะครับทีนี้ก็มาถึง ในส่วนของการใช้งาน Voice Assistant นะครับไม่ว่าจะเป็น Siri หรือ Google Assistant นะครับก็เหมือนกันนะครับซ้ายหรือขวาก็ได้แตะค้างไว้3วินาทีจนได้ยินเสียงปี๊บนะครับมันก็จะเข้าสู่Voice Assistant นะครับเราสามารถพูดเพื่อสั่งงานโทรศัพท์เราได้เลย นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันคร่าวๆนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ตัวนี้ก็มีแค่ฟังก์ชันพื้นฐานนะครับรับสายวางสายเล่นเพลงหยุดเพลงแล้วก็เลื่อนเพลงจะยังไม่มีปรับเสียงหรือว่าพวก gaming mode อะไรนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นหูฟังรุ่นประหยัด นะครับก็ออกแบบมาให้ใช้งานทั่วๆไปมากกว่านะครับ สำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้ นะครับ JR-TL10 ก็มาถึงส่วนสรุปกัน ก็เป็นโมเดลใหม่ของบริษัท Joyroom เขานะฮะซึ่งออกแบบมาได้ก็ ผมว่ามันน่ารักดีนะครับคือถ้าพูดตามที่เห็นเลยก็คือขนาดเล็กนะครับราคาประหยัดนะครับ น่าจะออกแบบมาสำหรับผู้ที่แบบ ไม่เคยใช้งานเลยนะครับแล้วก็อาจจะเคยใช้แต่ว่าอาจจะซื้อแบบไม่มียี่ห้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับ เพราะราคามันพอๆกับแบบของที่ไม่มียี่ห้อเลยนะครับ แต่ว่าพอมันมีแบรนด์นะฮะ มันก็จะมีมาตรฐานในการผลิตนะครับทำให้เรามั่นใจได้ที่สำคัญมันมีที่มาที่ไปนะครับ เวลาเราเสียเราอะไรจะส่งซ่อมส่งเคลมอะไร ส่วนใหญ่พวกนี้มันก็ไม่มีซ่อมนะฮะมันจะเปลี่ยนตัวใหม่อย่างเดียวภายใต้เงื่อนไขของแต่ละร้าน แต่ว่า ตัวแทนเขาก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เรานะครับ แล้วก็มีการรับประกันหลังการขาย แล้วก็ที่สำคัญเลยคือสินค้ามันจะมีมาตรฐานนะครับ ซื้อกี่อันก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ จะไม่มีแบบว่า ล็อตนี้ล็อตนั้นไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ราคาค่อนข้างประหยัดนะ แล้วก็ใส่สบายฟังก์ชันครบถ้วนนะครับ เสียงค่อนข้างดีเลยทีเดียว เสียงจะคล้ายๆกับ Redmi AirDot นะ แต่ว่าเบสน้อยกว่านิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้สวมใส่สบาย ก็เป็นอีกหนึ่งในทางเลือกสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ ใช้งานได้ดีพกพาง่ายด้วยตลับมันเล็ก นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Joyroom JR-TL10 ก็เช่นเคยนะฮะ ถ้าสนใจสินค้านะครับ ก็สามารถติดต่อที่ร้านได้เลยรวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับ สบายใจได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ